เราอาจจะได้เห็นตัวอย่างกิจกรรมหรือว่ารูปแบบของ การส่งเสริมคุณภาพชีวิตนะครับว่าโดย ทั่วไปแล้วเนี่ยองค์กรสนใจในเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ กิจกรรมที่เราทำนะครับถ้าหากว่าเราแบ่งออกมาเป็นมิติต่างๆนะครับในองค์กรหรือว่าที่เกี่ยวข้องกับองค์กรนะครับก็จะแบ่ง กิจกรรมเหล่านั้นนะครับหรือว่าเราสามารถจะเลือกทำได้ตามมิติต่างๆนะครับ4มิติด้วยกันนะครับ มิติที่1ก็คือมิติด้านการทำงานนะครับก็จะเป็นเรื่องของ กายภาพเรื่องของสถานที่ทำงาน เรื่องของวิธีการบริหารงานบริหารคน ค่านิยมวัฒนธรรมองค์กรนะครับนั่นคือเรื่องของ ส่งผลต่อการทำงานโดยตรงนั่นเองนะครับ มิติที่2คือมิติด้านเศรษฐกิจ ที่เกี่ยวข้องกับตัวบุคคลนะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินเดือนค่าตอบแทนผลตอบแทนซึ่งอันนี้ก็ในภาครัฐก็ชัดเจนว่ามันถูกผูกโยงอยู่กับ สวัสดิการ เรื่องของกฎหมายระเบียบซึ่งทุกคนรับรู้และยอมรับร่วมกันอยู่แล้วนะครับ เรื่องของความเป็นอยู่ ในเรื่องของส่วนตัวนะครับว่า เช่นบ้านที่อยู่อาศัยการเช่าอยู่การซื้อบ้านเรื่องของ คุณภาพชีวิตที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินนะครับว่าเขามีความพร้อมแค่ไหนอย่างไรนั่นก็คือเป็นมิติทางด้านเศรษฐกิจนะครับ มิติด้านส่วนตัวนะครับก็เป็นเรื่องของสุขภาพกายเรื่องของ การดูแลตนเองเรื่องของจิตใจเรื่องของการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ที่ให้เกิดความสมดุลระหว่างชีวิตกับงานก็เป็น อีกมิติหนึ่งที่เราสามารถที่จะเลือกพัฒนาได้ว่าเราจะใช้กิจกรรมในมิติอะไรก่อนนะครับ สุดท้ายเป็นมิติด้านสังคมนะครับก็เป็นเรื่องของ ความสัมพันธ์กับชุมชน ความผูกพันกับองค์กรการสื่อสารนะครับ การสร้างภาพลักษณ์ในองค์กรที่มีผลต่อสังคมนะครับเรียกว่าเป็นมิติในด้านสังคมนั่นเองนะครับนั่นคือเป็น4มิติซึ่งถ้าหากว่าเราจะวิเคราะห์ว่าเราจะ ส่งเสริมกิจกรรมด้านไหนดีนะครับก็อาจจะต้องวิเคราะห์องค์กรก่อนว่าองค์กรเรานั้นมีจุดเด่นจุดด้อยในมิติอะไรและอยากจะดึงจุดแข็งหรือไปเสริมจุดอ่อนในมิติใดแล้วค่อยมาคิดออกมาเป็นตัวกิจกรรมอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ นอกจากเราจะแบ่ง เป็นมิติในการพัฒนาเป็น4มิติดังกล่าวแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องมองประกอบกันไปด้วยก็คือ การมีส่วนได้ส่วนเสียของผู้ที่มีความเกี่ยวข้องกับการทำกิจกรรม ต่างๆขององค์กรนะครับซึ่งเราแบ่งออกมาเป็น4มุมมองด้วยกันนะครับ ที่1ก็คือมุมมองของ ผู้กระทำหรือผู้ที่ดำเนินการกิจกรรมนั้นๆนะครับว่าเขามองเห็น วิธีการมองเห็น ผลประโยชน์เป้าหมายอย่างไรนะครับให้มันมีความ สมดุลพอเหมาะพอควรกันนะครับ ประการที่2คือมุมมองของผู้ให้นะครับนั่นก็คือเช่น ผู้สอนผู้ถ่ายทอด เขามีแนวคิดที่จะ ออกแบบวิธีการดำเนินการอย่างไรนะครับ นั่นก็คือให้เป็นมุมมองที่มี ความสอดคล้องกันไปด้วยนะครับ ประการที่ 3 คือมุมมองของผู้รับนะครับเราอาจจะต้องเซอร์เวย์ความคิดว่าถ้าเราทำกิจกรรมนี้แล้วนะครับ ผู้ที่มีส่วนร่วมที่เป็นผู้ได้ประโยชน์เนี่ย ต้องการได้ประโยชน์ในระดับไหนอย่างไรประเด็นอะไรบ้างนะครับอาจจะมีการสอบถามแล้วนำมาดีไซน์ออกแบบเป็น เป้าหมายของการดำเนินการได้ด้วยนะครับ ประการที่ 4 ก็คือมุมมองของการมีส่วนร่วม แลกเปลี่ยนแบ่งปันกันก็คือ วิธีการนั่นเองครับว่าเราจะใช้วิธีการอะไรที่ทำให้คนส่วนใหญ่ได้มีโอกาสมีส่วนร่วมและมีบทบาทร่วมกัน มากที่สุดในกิจกรรมที่เรา จัดขึ้นนะครับตามความสามารถหรือความต้องการของคนเหล่านั้นนะครับนี่คือ 4 มุมมองที่เราจะต้องมองไปด้วยกันว่ากิจกรรมนั้นมันมีความสมดุลซึ่งกันและกันอย่างไรนะครับ ในระบบของการ บริหารคุณภาพชีวิตการทำงานนะครับก็จะประกอบไปด้วย7ขั้นตอนด้วยกันนะครับแล้วก็ใน7ขั้นตอนนี้ก็จะต้องมีการ ดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับนั่นก็คือหลังจากที่เราได้มีการกำหนดมิติ ในการพัฒนาและว่าเราต้องการใช้มิติอะไรจากการที่เราได้วิเคราะห์องค์กรแล้วได้วิเคราะห์มุมมองที่เกี่ยวข้องกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วนะครับ ก็มาสู่กระบวนการเป็นระบบนะครับนั่นก็คือเริ่มจากการกำหนดนโยบาย คุณภาพชีวิตก็คือกำหนดว่าเราจะพัฒนาในมิติอะไรนั่นเองนะครับ แล้วถึง ไปใช้ข้อมูลจากการสำรวจมุมมองของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องจาก4มุมมองนะครับมากำหนดเป็น ทีมงานบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบว่าให้ใครทำหน้าที่อะไร ผู้ขับเคลื่อนกิจกรรม ผู้ทำหน้าที่หลักในกิจกรรม ผู้ทำหน้าที่ในการ มีส่วนร่วมในกิจกรรมนะครับแต่ละคนก็จะมีหน้าที่แตกต่างหลากหลายกันไปนะครับ แล้วก็มีการสำรวจ ข้อมูลองค์กรเบื้องต้นนะครับว่า รูปแบบที่เราทำเนี่ยสอดคล้องกับการวิเคราะห์ ในเบื้องต้นหรือยังนะครับเป็นไปตามวิธีการหรือยัง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะหมายถึงว่าเราจะไม่กำหนด รูปแบบกิจกรรมออกมาตามกระแส ตามที่เรามองเห็นว่าอยากจะทำอะไรนะครับซึ่งมันอาจจะไม่ตรง ตามสภาพองค์กรเราก็ได้เพราะงั้นในข้อนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะบอกว่า เราควรจะมีการ สำรวจข้อมูลย้อนกลับก่อนก็ได้นะครับว่าสิ่งที่เราคิดขึ้นมาตอนต้นนั้นนะครับเป็นไปตามสภาพองค์กรที่เกิดขึ้นจริงๆหรือไม่มีความจำเป็นจริงๆในมิติต่างๆหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการวิเคราะห์ วัตถุประสงค์เป้าหมายและก็แผนงานที่ต้องการนะครับว่าเราต้องการทำไปเพื่อตอบสนองต่อระบบงาน ต่อตัวบุคคล ต่อคุณภาพชีวิตของคน หรือเป้าหมายอะไรนะครับที่เป็นตัวอย่างที่ได้ พูดไปในเฟรม ก่อนหน้านี้นะครับว่าเช่นเรื่องผลผลิต เรื่องของคุณภาพชีวิต เรื่องของค่านิยมองค์กร เรื่องของ ภาพลักษณ์องค์กรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นวัตถุประสงค์ที่จะสอดคล้องกับ ตัวกิจกรรม และก็ปัจจัยที่เราได้วิเคราะห์มาแล้วนั่นเองนะครับ เมื่อไปถึงกระบวนการดำเนินการปฏิบัติก็ต้องเป็นไปตาม Action Plan ที่เรากำหนดไว้ว่าในแต่ละกิจกรรมนั้นจะดำเนินการเมื่อไหร่ ใครทำหน้าที่ เข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการแต่ละครั้งแต่ละขั้นตอนที่กำหนดไว้นะครับ แต่ละกิจกรรมที่กำหนดไว้เป็นหน้าที่ของใครใครเข้ามามีส่วนร่วมบ้าง แล้วก็ได้มีการติดตามประเมินผลนะครับรายงานผล สอบถามข้อมูลย้อนกลับว่าเป็นไปตาม ผลที่เป้าหมายที่เราต้องการหรือไม่อย่างไร แล้วก็ไปทบทวนพัฒนาโดยทีมงานบริหารกิจกรรมอีกครั้งหนึ่ง ปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่องหรือว่า ไปกำหนดเป็นนโยบายใหม่ขึ้นมาสร้างกิจกรรมใหม่ขึ้นมานะครับวนเวียนอย่างนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับแต่ที่สำคัญคือเราจำเป็นจะต้องมีการติดตามผลแล้วก็ประเมินสำรวจข้อมูลปัจจัยที่เกี่ยวข้อง อยู่อย่างสม่ำเสมอเพื่อสามารถปรับเปลี่ยนกิจกรรม แล้วก็ดำเนินการพัฒนาได้ตรงตามปัจจัยความเปลี่ยนแปลงได้นะครับนี่ก็คือเป็นระบบการบริหารที่เป็น วงจรไปเรื่อยๆขององค์กรจนเกิดเป็น ค่านิยมองค์กร นะครับของแต่ละองค์กรก็จะไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ ระบบการบริหารจัดการที่จะการพัฒนาคุณภาพชีวิตการทำงานในองค์กรที่จะให้สำเร็จได้นะครับ เราก็ต้องกลับมามองว่า ประการที่1เนี่ย ผู้บริหาร หรือนโยบายขององค์กรเนี่ยมีความชัดเจนหรือไม่อย่างไรนะครับดังที่ได้เรียนแล้วว่า กิจกรรมต่างๆหรือว่าวิธีการทำงานที่เราจะพัฒนาองค์กรที่จะเกิดขึ้นนะครับไม่ได้เกิดขึ้นตามกระแสว่าเราเห็นว่าหน่วยงานนั้นทำ กิจกรรมนั้นและสำเร็จเราก็อยากจะทำตามเขาบ้างอันนี้เป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องนะครับนั่นก็คือเป็นความ มุ่งมั่นของผู้บริหารกับทีมงานที่มองเห็นว่า เราจำเป็นจะต้องพัฒนาอะไร กำหนดเป็นนโยบายขึ้นมาและสิ่งนั้นต้องตรงกับสภาพองค์กรของเราจริงๆและให้ความสำคัญต่อการพัฒนา คุณภาพชีวิตการทำงานอย่างเท่าเทียมกับ นโยบายการพัฒนาด้านอื่นๆขององค์กรเช่นเรื่องงานเรื่องแผนกลยุทธ์ นะครับเรื่องภารกิจการตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการนะครับก็ต้องทำควบคู่กันไปและที่สำคัญในประการสุดท้ายก็คือ ต้อง มีการสื่อสารให้ทุกคนในองค์กรเนี่ยมีความเข้าใจตรงกัน และก็ให้มีเกิดการมีส่วนร่วมของคนที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องเกิดเป็นวัฒนธรรมอันดี มีความเข้าอกเข้าใจที่ดีต่อกันนั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับว่ารูปแบบกิจกรรมในการพัฒนาคุณภาพชีวิตเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าเรา วิเคราะห์ในแต่ละมิติได้ชัดเจนแล้วว่า ในแต่ละมิติเราต้องการพัฒนาเรามีความเห็นตรงกันแล้วว่าเราจะเลือกมิติใดนะครับ เมื่อเรา ระดมสมองนะครับว่า กิจกรรมนี้เราต้องการทำ เพื่อไปตอบสนองอะไรแต่เรายังอาจจะมีความเห็นที่ยังไม่ตรงกันนะครับว่า บางคนบางตำแหน่งบางกลุ่มงาน บางภารกิจงานก็อาจจะมองเห็นว่าเอ๊ะทำไมไม่ทำกิจกรรมอีกอย่างหนึ่ง อาจจะไม่จำเป็นต้องพัฒนางานอย่างเดียวไปพัฒนาคุณภาพชีวิตเลยได้ไหม หรือไปทำกิจกรรมเพื่อสังคมเลย จะดีไหมนะครับ เราก็เลยแบ่งออกมาเป็น3กลุ่มกิจกรรมอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเพื่อให้เราดูความสำคัญว่าเราควรจะเลือกกิจกรรมไหนอย่างไรนะครับ อันที่1เรียกว่าเป็นกลุ่มกิจกรรมที่ควรดำเนินการอย่างยิ่งแปลว่า องค์กรเรามี จุดอ่อนในเรื่องนี้มากๆหรือ มีจุดแข็งในเรื่องนี้มากถ้าเราทำเรื่องนี้แล้วมันสามารถแก้ไขปัญหาองค์กรได้แก้ไขปัญหาเรื่องคนได้พัฒนาคุณภาพชีวิตคนได้และส่งผลต่อเรื่องอื่นๆไปด้วย เรียกว่าควรดำเนินการอย่างยิ่งนะครับ กลุ่มที่2เป็นกิจกรรมกลุ่มทางเลือกก็คือ มีน้ำหนักใกล้เคียงกันนะครับองค์กรเราอาจจะไม่มีจุดอ่อนโดยตรงอย่างชัดเจน อาจจะไม่มีจุดแข็งอย่างชัดเจนแต่ว่าทุกอย่างเนี่ย มันเป็น สิ่งที่เราทำกันมาเป็นวิถีละ เราก็สามารถ เลือกได้ว่าเราควรจะทำอะไร เพื่อไปสู่เป้าหมาย เรื่องงานในด้านใดอันนี้คือถือว่าเป็นองค์กรที่ มีการพัฒนาไปแล้วระยะหนึ่งนะครับ ในประเภทที่3เรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ท้าทายนะครับเรียกว่าอาจจะไม่เคยทำมาก่อน หรืออาจจะมี เป้าหมายว่าถ้าทำสำเร็จแล้วเนี่ย มันจะส่งผลต่อการพัฒนาองค์กรอย่างชัดเจนมากเลยนะครับเป็นกิจกรรมที่ เกิดจากความเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆนะครับเช่นการพัฒนาคนไปสู่ความเปลี่ยนแปลงการพัฒนาระบบงานไปสู่ความเปลี่ยนแปลง ทำแล้วได้ผลอย่างเกิน ความ เป้าหมายปกติที่เราวางไว้เรียกว่าเป็นกิจกรรมประเภทท้าทายนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของ กลุ่มกิจกรรมประเภทที่เรียกว่าควรดำเนินการอย่างยิ่งนะครับเช่นว่าเราวิเคราะห์ แล้วเราพบว่าคนในองค์กรของเรามีปัญหาเรื่องการบริหารเงิน ออมเงิน มีหนี้สินเยอะนะครับ สภาพแวดล้อมในการทำงานไม่ดีนะครับระบบงานมีปัญหา สุขภาพคนในองค์กรสำรวจแล้ว มีคน มีปัญหาสุขภาพจำนวนมากทีเดียวนะครับหรือ ระบบการสื่อสารไม่ดีนะครับ ก็เป็นตัวอย่างว่าเราพบจุดอ่อนหลายเรื่องแล้วนะครับก็สามารถที่จะวิเคราะห์ ไปเลือกว่าจะทำกิจกรรมอะไร ดีนะครับหรือทำหลายๆเรื่องไปพร้อมๆกันเรียกว่าควรดำเนินการอย่างยิ่งนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ จากผลการวิเคราะห์การสำรวจองค์กรแล้วนะครับ เรื่องของคุณธรรมจริยธรรม เราอาจจะไม่มีเวลาได้ไป ประกอบกิจกรรมด้วยกันงานช่วยเหลือสังคมอาจจะมีน้อยหน่อยนะครับ หรือข้อมูลข่าวสารในองค์กร ความรู้ในองค์กรระบบ KM ในองค์กร อาจจะ ไม่ได้ทำกันมาเป็นเวลานานความรู้มันอาจจะสูญหายไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับเรียกว่า กิจกรรมที่ควรดำเนินการอย่างยิ่งเราอาจจะคิดเป็นโครงการใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ประกอบไปด้วยกิจกรรมอะไรบ้างเหล่านี้นะครับเอาไป รวมกันแล้วก็กำหนดเวลาว่ากิจกรรมไหนจะทำเมื่อไหร่นะครับไม่จำเป็นต้องทำโครงการเดียวกิจกรรมเดียวนะครับ1โครงการ เราก็เขียนกิจกรรมย่อยๆไปก็ได้นะครับเช่นตรงนี้ก็อาจจะเป็นกิจกรรมแบ่งปันความรู้กิจกรรมคุณธรรมจริยธรรมกิจกรรมเพื่อสังคม กิจกรรมการออมเงินเป็นต้นนะครับอันนี้ก็ถือเป็นตัวอย่างนะครับในกลุ่มที่1นะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นกลุ่มกิจกรรมที่เรียกว่าเป็นกิจกรรมทางเลือกนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะเหมาะกับ หน่วยงานหรือองค์กรที่เมื่อเราวิเคราะห์แล้ว อาจจะไม่มีจุดอ่อน หรือปัญหาอะไรชัดเจนมากนักนะครับเราก็คิดกิจกรรมที่ เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพองค์กรเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของคน เพิ่มขึ้นเท่านั้นเองนะครับแล้วก็สร้างความยั่งยืนหรือว่ารักษาสถานะเดิมที่เรา มีจุดแข็งอยู่แล้วนะครับให้คนมีความสุขในการทำงานมากขึ้นครับเช่น กิจกรรมการออกกำลังกาย ผ่อนคลายสันทนาการ การคิดกิจกรรมสวัสดิการต่างๆเรื่องกีฬานะครับเรื่อง ของการพักผ่อนหย่อนใจในองค์กรนะครับ ชมรมต่างๆที่ให้คนได้มีโอกาสได้ สื่อสารได้ทำกิจกรรมร่วมกันเช่นเราอาจจะมีเด็กใหม่น้องใหม่เข้ามาก็ได้มีโอกาสที่จะสร้างความสัมพันธ์กับพี่ๆหรือข้าราชการที่ทำงานอยู่ก่อนแล้วอันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็น กิจกรรมทางเลือกสำหรับองค์กรที่ เรา ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนักนะครับ และสำหรับองค์กรที่ ต้องการพัฒนาองค์กรอย่างท้าทายหรือต้องการเปลี่ยนแปลงอย่าง ก้าวกระโดดหรือว่า ประสิทธิภาพที่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงไปโดย เรียกว่าเป็น re-engineering นะครับเราก็สามารถใช้ กิจกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตบุคลากรภาครัฐนะมาเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนได้นะครับเช่น การเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมองค์กร นะครับ การนำเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆเข้ามาเปลี่ยนแปลงระบบการทำงานวิธีการทำงานในองค์กร การพัฒนาคนโดยใช้การ สับเปลี่ยนหมุนเวียน ภารกิจตำแหน่งหน้าที่ก็จะส่งผลต่อการพัฒนาคนอย่างก้าวกระโดดได้เหมือนกันนะครับ หรือ การพัฒนาคุณภาพชีวิตในการทำงาน โดยจัดให้เป็นเรื่องหลักขององค์กรไปเลยนะครับ เราอาจจะมุ่งเน้นว่าคนของเราต้องมีสุขภาพดี 100% หรืออย่างน้อย 80% ขึ้นไปคนของเราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอันนี้เรียกว่าเป็นการ พัฒนาอย่างท้าทายต้องการความเปลี่ยนแปลงอย่างสูงทั้งเรื่องระบบงานเรื่องคนเรื่องวิธีทำงาน นวัตกรรมเทคโนโลยีนะครับ หลายคนอาจจะมองว่าสิ่งต่างๆที่เราพัฒนากันเนี่ยนะครับ ถ้าเรามองในภาพของ กิจกรรมที่เราคุ้นเคยก็คือความสุข8ประการนั่นเองหรือเรียกว่า Happy Workplace 8 ประการที่เราทำกันอยู่ในหลายองค์กรก็ถูกต้องนะครับว่า มันมีมุมมองหลายอย่างนะครับว่าถ้าเราจะทำเนี่ยเราจะยึดหลักอะไรเท่านั้นเองนะครับว่ายึดมิติ จะพัฒนาในมิติไหน จะพัฒนาในมุมมองของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในมุมมองไหน หรือเราจะยึด แนวทางการพัฒนา องค์กรแห่งความสุข8ประการเลยก็ได้นะครับว่า มันเวลาที่เราจะกำหนดเนี่ย มันต้องเป็นแนวทางใดแนวทางหนึ่งหรือผสมผสานกันไปก็ได้แต่ว่าเป้าหมายแล้วเนี่ยเราอาจจะเขียนว่า คนเรามีความสุขด้วยการทำกิจกรรม Happy Body Happy Relax Happy Heart Happy Brain Happy Soul Happy Money นะครับ Happy Family หรือว่า Happy Society อย่างนี้เป็นต้นนะครับว่า มันก็ตอบคำถามได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าตอนที่เราวิเคราะห์นั้นนะครับ จำเป็นจะต้องวิเคราะห์เป็นมิติก่อนนะครับว่าเราต้องการพัฒนาในมิติใดต้องการตอบสนอง ต่อคนกลุ่มไหนเป็นหลัก คนที่มีส่วนร่วมกลุ่มไหนเป็นหลักนะครับให้ชัดเจน นั้นตอนที่เราคิดกิจกรรมขึ้นมาเราอาจจะบอกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็น Happy Body ก็ได้นะครับเป็น Happy Brain ก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับวิธีว่า แต่ว่าเพื่อให้มันมีหลักการท่านเองครับว่าตอนที่เราทำนะครับมันไปตอบ เป้าหมายอะไรความสมดุลในชีวิตในเรื่องอะไร ด้วยเหตุว่าเรามีความสุข8ประการนั้นเกิดขึ้นแล้วนะครับ เราก็อาจจะนำมาใช้ประกอบในการเขียน โครงการกิจกรรมนั้นไปด้วยเพื่อให้ทุกคนเนี่ย ได้มีการสื่อสารตรงกันว่าทำความสุขในเรื่องอะไรนะครับตั้งชื่อขึ้นมาไปตอบสนองในเรื่องอะไร นะครับ Happy Body ครับ Happy Heart อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ถือว่าทุกคนก็จะเข้าใจตรงนี้ตรงกันได้นะครับ ที่สำคัญอีกประการหนึ่งนะครับในการพัฒนาคุณภาพชีวิตบุคลากรภาครัฐนะครับ ก็เป็น ปรัชญาที่ หน่วยงานภาครัฐก็สามารถที่จะนำเข้ามา ประกอบในการบริหารจัดการในการดำเนินการเพื่อ ให้มันเกิดความสมดุล ของการปฏิบัตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณเรื่องของความ เหมาะสม กับสภาพองค์กรนะครับ เราเป็นองค์กรเล็กๆ เราก็อาจจะทำเรื่องพอประมาณกับองค์กรของเรา ก็สามารถใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยนะครับ น้อมนำ มาใช้เป็นองค์ประกอบหลักในการคิดในการตัดสินใจนะครับ นั่นก็คือเช่นว่าเมื่อเราคิดกิจกรรมขึ้นได้แล้ว นะครับ เราอาจจะลองช่วยกันทบทวนดูครับว่า กิจกรรมเนี่ยมันพอประมาณกับการพัฒนาคนของเราไหมนะครับ เรื่องของ คนของเราพอจะ มีความรู้ในเรื่องนี้ไหมนะครับ พอประมาณเหมาะสมกับองค์กรของเราทำแล้วมันไม่หนักจนเกินไป เพราะเรียกว่าพอประมาณนะครับ เรียกว่าเป็น สามห่วง ห่วงที่1เรียกว่าพอประมาณ คือเหมาะสมมีความเหมาะสมกับองค์กร แต่ถ้าหากว่าเรามีการวิเคราะห์มาอย่าง ถูกต้องแล้วนะครับ ก็จะเกิดความพอประมาณจริงๆนะครับ นั่นก็คือเราต้องช่วยกันให้ความเห็นด้วย ประการที่2คือมีเหตุผล มีผลแปลว่า เราต้องไม่ใช่คิดขึ้นเองตามความรู้สึกว่าอยากจะทำกิจกรรมอะไร แต่มีเหตุผลไหมนั้นหมายถึงว่ามันมีที่มาของปัญหา มีความจำเป็น มีจุดอ่อน หรือมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นที่องค์กรเราไม่สามารถอยู่เฉยได้ ก็จำเป็นจะต้องพัฒนา ในเรื่องนั้น แปลว่ามีเหตุผล ประการที่3มีภูมิคุ้มกันนะครับ แปลว่า คนของเราเองในองค์กรเนี่ย หรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย จะต้องมี ผู้รู้ ผู้ให้ความเห็นมีที่ปรึกษา ถ้าหากว่าเราดำเนินการไปแล้วเกิดปัญหาอะไรขึ้นมานะครับ เราก็ไปขอความเห็นไปขอคำแนะนำจากผู้รู้ จากผู้บริหาร จากผู้ที่มีส่วนกำกับดูแลหน่วยงานของเราเอง ท่านก็จะให้ความเห็น แนวทางวิธีแก้ไข ว่าให้เปลี่ยนแปลงอย่างไรพัฒนาต่อไปอย่างไร นี่เรียกว่ามีภูมิคุ้มกันนั่นเองนะครับ แล้วก็มีฐานที่สำคัญอีก2ประการก็คือ มีความรู้ นั่นคือคนของเราที่ทำงาน ในเรื่องนั้นก็จำเป็นจะต้องมีความรู้ในเรื่องนั้นๆด้วย ต้องมีข้อมูล ต้องมีการบริหารจัดการ ข้อมูลข่าวสาร มีระบบการให้ความเข้าใจซึ่งกันและกันภายในองค์กรเรียกว่ามีความรู้ และสำคัญที่สุดอีกประการหนึ่งก็คือ มีระบบคุณธรรมเข้ามาจัดการนั่นก็คือ การไม่เลือกปฏิบัติต่อผลประโยชน์ที่เกิดขึ้น มีการให้บริการกับทุกคนอย่างเท่าเทียม ทุกคนได้รับผลประโยชน์จากกิจกรรมที่เราจัดขึ้นอย่างเสมอภาค เป็นประโยชน์กับคนในองค์กรทุกคนและส่งผลต่อภารกิจ ของหน่วยงานตามที่เราได้วางเป้าหมายไว้นั่นเองนะครับนี่เรียกว่าเราสามารถน้อมนำ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาช่วยในการบริหารจัดการ ในการดำเนินโครงการ พัฒนาคุณภาพชีวิตบุคลากรภาครัฐ ไปด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นภาพโมเดลของ 3 ห่วง 2 เงื่อนไขนะครับเป็นภาพที่เราสามารถจดจำเป็นแมปปิ้งไปได้ครับว่า เมื่อเราคิด โครงการกิจกรรมต่างๆขึ้นแล้วลองเอาภาพนี้มาทบทวนดูมาประเมินดูว่า ถ้าเราจะเริ่มดำเนินการหรือ เวลาเราประชุมกลุ่มกันแสดงความคิดเห็นกันนะครับ โครงการนั้นพอประมาณไหมมีเหตุผลไหม ภูมิคุ้มกันเราพอดีไหมคนของเรามีความรู้ในเรื่องต่างๆอย่างรอบคอบหรือยังนะครับ เราจะดำเนินการอย่างเสมอภาคซื่อสัตย์สุจริตมีการแบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับทั้งหมดนี้ก็จะนำไปสู่การพัฒนาองค์กรอย่าง สมดุลทั้งคนทั้งงานแล้วก็พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงได้นี่เรียกว่าเป็น โมเดลของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็มาถึง เนื้อหาที่เป็นบทสรุป ของการเรียน e-training การพัฒนาคุณภาพชีวิตบุคลากรภาครัฐนะครับ ก็ทั้งหมดที่กล่าวมานั้นก็ถือได้ว่า คุณภาพชีวิตในการทำงานนะครับก็คือการให้ความสำคัญกับ ตัวบุคคล ผู้ปฏิบัติงานทุกคนในองค์กรนะครับเพราะถือว่า คน ผู้ปฏิบัติงานนั้นเป็นทรัพยากรเป็นทุนมนุษย์ที่มีคุณค่าขององค์กร เราสามารถพัฒนา คนเปลี่ยนแปลงคน ไปสู่ การทำงานที่มีประสิทธิภาพสร้างความสุขให้กับคนเหล่านั้นได้ ให้เป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญที่จะทำให้องค์กรนั้น เติบโต พัฒนาไปอย่างยั่งยืน พร้อมรับกับความเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้ครับ ดังนั้นแล้วหลักคุณภาพชีวิตนะครับจึงเป็น องค์ประกอบที่สำคัญประการหนึ่งของพื้นฐาน จาก 4 ประการในการพัฒนา ทรัพยากรบุคคลในภาครัฐก็คือองค์ประกอบอันที่ 1 เรียกว่าเป็นหลักสมรรถนะคือการพัฒนาคน ตามสมรรถนะ ซึ่งมีสมรรถนะที่ ใช้ประเมินใช้พัฒนาใช้วางแผน ในการทำงานในการพัฒนาคนนะครับเรียกว่าเป็นหลักสมรรถนะ หลักการ บริหารผลงาน ตามความสามารถของบุคคลเรียกว่าเป็น หลักผลงานหรือ performance ของคนนะครับ หลักคุณธรรมคือการบริหารคนด้วยหลักคุณธรรมจริยธรรม ด้วยความเสมอภาคโปร่งใสเท่าเทียมกัน และที่สำคัญที่เราได้กล่าวมาทั้งหมดก็คือ หลักคุณภาพชีวิตคือ quality of life ก็คือการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้คนนั้นมีความสุขในการทำงาน สามารถ พัฒนาตนเองพัฒนางาน และอยู่ในองค์กรอย่างมีความสุขได้นะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นบทสรุปของ การเรียน e-training การพัฒนาคุณภาพชีวิตบุคลากรภาครัฐ แล้วก็ท่านที่เรียนจบแล้วนะครับก็ขอให้ ลองทำแบบประเมินตนเอง นะครับก่อนที่จะ ได้เห็นคะแนนว่า เรามีความเข้าใจในการ เรียนรู้ก่อนที่จะไปทำแผนหรือว่าไปมีส่วนร่วมกับการพัฒนาองค์กร ในรูปแบบต่างๆต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ